วะ
ไม่แกบอกเลยเนี่ยตอนนี้เป็นเลขที่ใช้ทั่วประเทศเลยนะพี่เลข700เนี่ย แล้วคุณประทูนี่ reference อ้างอิงแม่นเลยอ๋อคุณประจวบถามว่าเหล็ก แม่งพูดชัดเลย
ไม่เป็นไรไม่มีหลักฐานด้วยไม่มีหลักฐานทางวิชาการคุณไปเชื่อถือได้ไง
โอ้ไอ้เหี้ยพี่มัน พี่มีเล่มที่เป็น700ผมมีเล่มที่เป็น650อะไรเงี้ยมี800แบบ
เออ
ไม่ได้หรอกเหี้ยผมไม่ได้พี่ต้องมีเลขหนึ่งเจ้านายพี่ถามเอาพี่เอาเลขคุณประจวบนี่แหละ <laughs> ที่มึงถามกูเนี่ยกูบอกมาได้แค่เนี้ยว่าเนี่ยเลข 700มาอย่างเงี้ยแหละ
อืม โชคดีแล้ว
นี่ก็ไปบราซิลนั่งเครื่อง32 ชั่วโมงนะ
เฮ้ย
ต้องไปเปลี่ยนนี่
ถึงอะ
มันไม่ได้มันต้องไป
เราไปเท่าไหร่วะจิประมาณ
ไม่ถึงเราไปยุโรป11 ชั่วโมง ประมาณ 24
24 ชั่วโมง
โอ
ชั่วโมง
้
แต่นั่งตูดชาเลย
อยู่ที่ว่าไปนั่งไปเปลี่ยนเครื่องที่ไหนด้วยปะ นานแค่
ใช่
ก็ที่ตุรกีเหรอตุรกีเหรอไปเราก็
ไหนด้วย
เปลี่ยนที่เยอรมัน
อยู่ที่ว่าขึ้นอะไรไปอ่ะพี่ถ้าพี่
แค่จาก
ขึ้นสายการบินอะไรก็ไปเปลี่ยนกับอันนั้นแหละ
อืม
พี่จวดไปเยอรมันเอ้ยไป บราซิลเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่มันเมื่อวานไปตรวจโรงงานแล้วโรงงานเขาจะไปซื้อเหล็กที่ บราซิล ข้าวอ่ะ ก็ให้สองไป บริษัทมันถามตรวจไหมเดี๋ยวเขาส่ง ไป บริษัทเขาย้ายไปเที่ยว
นี่สัตว์อะไรวะพี่
ไม่บอกได้ไหม
ได้
เออ <laughs> น่าเกลียดเดี๋ยวเผื่อเขา
ได้ซื้อที่เหล็กโคตรไกลเลย
<laughs> ไม่ต้องบอกเออเป็นกูพอเดาได้ว่ะจิ
เออกูเดาได้เหมือนกัน
น่าจะพอเดาได้
<laughs> กูเดาได้
เดี๋ยวเผื่อก็จะด่าไม่เดี๋ยวบอกว่า ไม่อยากไปอ่ะ
ผมเข้าใจผมว่าหาเหล็กไกลก็เรื่อยๆตอนเนี้ย
มันโอ้โหมันนั่ง24ตายเลย